มีใครเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าคนรวยทำงานเร็ว ไอ้ที่บอกว่าคนรวยทำงานเร็วหนังสือ four hours per week ไอ้เล่มเหลืองๆหรืออะไรอะที่มันเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองอะมันเป็นจริงได้หมดทุกคนเพราะทุกวันนี้กิ๊กก็ทำงานใช้เวลาแค่ประมาณวันละสี่ห้าชั่วโมงนั่นแหละ เห็นกิ๊กดูเหมือนทำอะไรเยอะแยะมากมายอะแต่กิ๊กใช้เวลาทำงานน้อยมากนะคะเคล็ดลับที่หลายๆคนบอกว่าคนรวยทำงานเร็วอะเขาทำอะไรยังไงบ้าง ข้อแรกเลยนะ คือคนรวยเขาจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เขาพัฒนาตัวเองไปเพื่อที่จะใช้เวลาน้อยลงให้กับสิ่งที่เขาทำได้ไม่ค่อยดีอ่ะ เหมือนพอรู้ว่าเราทำเรื่องนี้ได้ไม่ดีอ่ะ เราก็ต้องไปเรียนเพิ่มเพื่อที่จะทำให้เราทำได้ดีขึ้น แล้วก็ใช้เวลาน้อยลง อย่างของกิ๊กเงี้ย ตอนนี้ติดเรื่องของการพัฒนาคน กิ๊กก็ต้องไปเรียนเรื่องของการพัฒนาคนเพิ่ม ไปเรียนเรื่องของการโค้ชเพิ่ม คือเราใช้เวลาทำงานต่อวันน้อยก็จริงอ่ะ แต่เวลาส่วนเพิ่มที่เราใช้ในแต่ละวันค่ะ พัฒนาตัวเองล้วนๆเลย บางวันแบบกิ๊กใช้แบบ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ใช้เวลาไปกับการเรียนรู้ ซึ่งการลงทุนในตัวเองอ่ะ กิ๊กว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะทุกคน เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ความรู้ที่เราลงทุนในตัวเองมันจะไม่หายไปไหน มันก็จะอยู่กับเราเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเรียนอะไรได้ เรียนไปเลย ข้อที่สองก็คือ deep work กิ๊กรู้สึกว่าคนรวยเขาทำงานจนแบบสมาธิเขาถึงจุดที่เขาสามารถทำงานในเลเวล deep work ได้บ่อย แล้วก็หยิบ deep work มาใช้ได้ไวอ่ะ พอมัน deep work ได้ไวอ่ะ งานมันก็จะเสร็จในอัตราหรือปริมาณเยอะขึ้นเมื่อเทียบกับอัตราส่วนของเวลาทุกคนนึกออกไหมกิ๊กอยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกใช้ deep work นะคะ ก็วิธีที่กิ๊กฝึกใช้ deep work เป็นประจำประจำก็คือ Pomodoro เนาะ อันเนี้ย work มากสำหรับกิ๊ก กิ๊กมีสอนเพิ่มในคลาส ten x productivity ของกิ๊กด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถลงเรียนได้เนาะ ข้อที่สามที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการ set goal การตั้งเป้าหมาย กิ๊กรู้เลยว่าคนรวยทุกคนน่ะเขามีการ set goal หรือการตั้งเป้าหมายในชีวิต แม้กระทั่งบริษัทอ่ะเขาก็จะมีแบบ เค พี ไอ คือมันมี goal หลายเลเวลอ่ะ goal ใหญ่สุด ยันเลเวลพนักงานว่าพนักงานแต่ละคนมี เค พี ไอ อะไรยังไง เพราะฉะนั้นการ set goal การตั้งเป้าหมาย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ทุกคน เอออยากให้ทุกคนอ่ะลองไปทบทวนเป้าหมายของตัวเอง ก็คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ